อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้โอ้โหร้านนี้ต้องแนะนำเลยร้านนี้ชื่อว่าเนื้อตุ๋นแม่ประคำเพราะร้านเขาอยู่คู่กับเรามาแล้ว18 ปีมี4 สาขาเปิด24 ชั่วโมงเรามาคุยกับหุ้นส่วนร้านค่ะคุณสัญชากรพัชระชัยนันท์คุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กรณ์คะร้านเธอเดินเข้ามามันหอมมากหอมอะไรเล่าให้แฟนๆฟัง
จุดเด่นของร้านของเราเนี่ยเราเปิดมาแล้วทั้งหมด 18 ปี
จ้ะ
มีทั้งหมดคือ 4 สาขา แล้วก็เปิด 7 วัน 24 ชั่วโมง น้ำซุปของเราเนี่ยใช้กระดูกวัว ตุ๋นให้ได้เป็นน้ำซุปออกมาก่อน หลังจากนั้นเราถึงใช้เนื้อโครงเป็นเนื้อโคขุนไทย ที่ไม่ผ่านกระบวนการฟรีซเลย มีมันแทรก มีเอ็นบางๆ นุ่มและหนึบ ลงไปตุ๋นในน้ำซุปแล้วใส่เครื่องเทศมากกว่า 12 ชนิด ประมาณ 5 ชั่วโมง เพื่อให้ได้ทั้งความหวานของกระดูก แล้วก็ความหวานของเนื้อด้วย ซึ่งใช้เนื้อจำนวนมากเพื่อให้ได้น้ำซุปที่ดี
เมนูแรกที่ต้องกินคืออะไรจ๊ะ
เมนูแรกคือเนื้อตุ๋นหม้อไฟ ซึ่งตัวนี้เป็นเซต มีเนื้อเปื่อย มีเนื้อสด มีริ้ว มีเอ็น แล้วก็มีลูกชิ้น มีตับ แล้วก็มีม้าม กับชุดผัก และน้ำซุปเราเติมได้ไม่อั้น มาในชุดหม้อชาบู ร้อนตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย ลูกค้าสามารถสั่งชุดเติมแยกมาเติมในชุดหม้อไฟได้ด้วยเหมือนกันครับ
ไปเกาเหลาเนื้อรวมกันหน่อยสิ
สำหรับคนที่มาท่านเดียวก็สามารถสั่งเป็นเกาเหลาเนื้อได้
ค่ะ
เหมือนกับหม้อไฟทุกอย่างเลย มีทั้งเนื้อเปื่อย
ค่ะ
เนื้อสด เอ็น ตับ ริ้ว ชิ้น แล้วก็ม้าม มีทุกอย่างเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันบ้างสิจ๊ะ
เมนูขายดีประจำร้านของเราเลยคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สามารถเลือกได้ว่าเป็นเส้นบะหมี่ เส้นหมี่ เส้นเล็ก หรือเส้นใหญ่ ชิ้นส่วนเนื้อก็สามารถเลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ก็คือมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดครับแต่ว่า
แบบเดียวกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเปื่อยและเนื้อสด
ใช่ครับ
เส้นคุณก็เลือกเลยแต่ถ้าหากไม่กินเนื้อ
ครับ
เราก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะจ๊ะ
เราจะใช้ไก่คัดมาอย่างดี มาตุ๋นกับน้ำซุปซี่โครงใช้เครื่องเทศมากกว่า 10 ชนิด น้ำซุปออกมากลมกล่อม แล้วก็มะระตุ๋นใช้เวลานานทำให้มะระไม่ขม มีน่องไก่ ข้อไก่ แล้วก็ตีนไก่ อกไก่ มาทำไก่ฉีก
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระก็ไม่ธรรมดา
ส่วนที่อยากเสนอคือเครื่องปรุงของร้าน สิ่งแรกก็คือเป็นพริก เราใช้พริก 2 ชนิดคั่วบดเองครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มความหอม แล้วส่วนพริกดองน้ำส้มหอมชนิดพิเศษ จากวิสาหกิจชุมชนที่จังหวัดเพชรบุรีเข้ากับเมนูของเราได้อย่างดีครับ
ไปเมนูข้าวกันบ้างสิจ๊ะ
กะเพราพริกแห้งกระทะร้อน เป็นน้ำซอสที่เราปรุงขึ้นเอง มีความเผ็ดกลมกล่อม มีส่วนผสมของพริกแห้ง รสชาติจัดจ้าน เนื้อของเราเนี่ยใช้เป็นเนื้อ 3 ชั้น เราใช้กะเพราแดงจะให้ความหอมชัดเจนขึ้น เสิร์ฟพร้อมกับข้าวพร้อมไข่ดาวกะเพราไก่เรามาในส่วนของน่อง2น่องนะครับ ที่ร้านเรามีเครื่องดื่มหลากหลาย มีเป็นกาแฟสดชาไทย แล้วก็น้ำลำไย
หรีดการันตีให้เนื้อตุ๋นแม่ประคำทั้ง4 สาขาเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน เนื้อตุ๋นแม่ประคำตั้งอยู่ติดถนนศรีนครินทร์ร้านอยู่เยื้องกับศูนย์การค้าส่งโกโฮเซลศรีนครินทร์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน เนื้อตุ๋นแม่ประคำคือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี่อร่อยเลิศกับหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ